สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนนะดัมซิ่งสายลูดครับ อยู่กับหน้างานบ้านหนองจานเจียวครับ งานทอยครับ ดีดนาครับ ผมจอดแล้วครับ วิ่งแต่เช้าคันเดียวได้ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเที่ยวครับ ปล่อย ร้อยแปดห้าบ้าพลังกับ ป๋าไทยสายเบิร์นครับ วิ่ง ให้เสร็จครับ อีกประมาณสี่สิบ หรือห้าสิบเที่ยวครับ สบายเลยครับ เจอหน้าเป็นแจ้งครับ จานแจ็คสเปโร่สายโหดดูดันไม่เกรงใจใครครับ รถไทยก็ แอล สี่ ศูนย์หนึ่งแปด ครับ บังคับ control โดย เสี่ยแก่นนครศิลป์ครับ นี่เท่าแก่ก็ไปออกรถอีกหนึ่งคันครับ โรบอคอป เครื่องร้อยเก้าห้าครับ เท่าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตครับ บอกว่า รถ ดำไม่ทันงานครับ ออกเพิ่มอีกหนึ่งคัน อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ได้เห็นครับ รถคันใหม่ครับ รถหล่อประจำทีมงานครับ เสียแนบดินด่วน ครับ ไปดูเสียจันนครศิลป์ครับ สายดันครับ ดันนิ่มๆครับ <laughs> คูโบต้าสี่สิบแรงครับ มาขุดออกมันเล็กเกินครับ แล้วก็ มัน ไม่ได้ผลผลิตครับทำนา น้ำท่วมครับ ก็ต้อง ถมขึ้นอีกครับ ดีดขึ้น วิ่งใกล้แบบนี้รถดำยิ้มออกครับ ครับ มันก็มี วิ่งไกลบ้างครับ ต้อง ทำใจครับ เออเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนนะครับ ป๋าไทยสายเบิร์น สองร้อยสิบ เดี๋ยวตอนเย็นไปวิ่งอีกครับ เอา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  เหยียบเป็นเหยียบครับ งานหมูนอนหน้าเอาไปกินแล้ว นี่แหละครับการที่มาช้าครับ อยู่กันยาวๆครับวันนี้ ถ้าวิ่งกันถ้าวิ่งสามคันรถแมคโครบอก ไม่ไหวครับ มันใกล้เกินครับ สวิงมาก็เจอครับ เหยียบเหยียบโอ้โห ฝุ่นตลบ กินได้อยู่ติหนูอ่ะ ตลก เอาเอาเอา เอา ฮะ หนูกลัว มันมีแม่มันบ่เอา ที่มีแม่มันบ่ ฮะ สิมีแม่มันบ่
โอ้ยแม่กูอยู่โคราชกูน่ะ
<laughs> บอกว่าเราเรียงเดียวกันเลยจาน <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออมวยถูกคู่ครับ ผาไทยซ้ายเบิร์น งามไม่มีเบิร์นไว้ก่อนครับวันนี้ก็เพิ่งมาวิ่งได้ไม่กี่เที่ยวครับ เอารถ เช็คซ่อมครับ เช็คเบรก เบรกไม่ค่อยดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ